สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาอัปเดตอาการที่ Thank you ไปรักษาเรื่องกล้ามเนื้อสะโพกด้านขวาอักเสบที่ Rehab Care Clinic มานะคะ
เท้าความก่อนคือ Thank you มีอาการเจ็บต้นขาด้านในมาสักพักแล้วนะคะ เลยตัดสินใจมาหาคุณหมอที่ Rehab Care Clinic ซึ่งคุณหมอก็ได้ประเมินอาการเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยซาวดู สรุปก็คือเป็นกล้ามเนื้อสะโพกอักเสบข้างขวา และสงสัยเยื่อบุผิวข้ออักเสบมาสองอาทิตย์แล้วนะคะ
ผ่าน
อาการคือมันเบาขึ้นเยอะเลยนะ ถ้าไม่ได้แบบวิ่งหนักๆ ออกกำลังกายหนักๆ คือแทบจะไม่รู้สึกแล้ว Thank you ว่าก็คงต้องกลับไปทำซ้ำนะคะ เพื่อจะได้หายขาด Thank you ก็ยังคงทำ stretching ตามที่นักกายภาพบำบัดแนะนำมาอยู่นะคะ
เอาจริงๆนะคะ ใครที่มีปัญหาบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา ไม่ว่าจะกีฬาชนิดไหน รีบหาหมอเฉพาะด้านเลยนะคะ เพราะอย่างเคส Thank you อ่ะคือประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ คือปล่อยไว้นานเกินไป คิดว่าพักเอายืดเอาเดี๋ยวมันก็หาย แต่มันไม่หายนะทุกคน คือแบบทุก race ทุก session ที่เราวิ่งอ่ะ คือมันทรมานมากๆ แล้วมันไม่ enjoy มันไม่สนุกเลยอ่ะ ก็ถ้ามีการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬานะคะ แนะนำรีบรักษาเถอะค่ะ
Thank you แนะนำ Rehab Care Clinic เลยนะคะ รักษาโดยไม่ต้องผ่าตัดโดยคุณหมอเฉพาะทางและนักกายภาพบำบัด Thank you ชอบที่นี่มากๆ แน่นอน Thank you ก็คงยังเล่นกีฬาต่อไปนะคะ ถ้าในอนาคตบาดเจ็บตรงไหนอีกกลับมาที่นี่แน่นอน ส่วนตอนนี้คุณหมอก็รักษาหนูไปก่อนนะคะ ส่วนใครที่มีปัญหาเหมือนกันก็รีบมารักษาเลยนะคะ ที่ Rehab Care Clinic สาขาพระรามสอง ตั้งอยู่ด้านในโฮมโปรพระรามสองเลยนะ